สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Star Channel นะฮะ มาดูช้างแม่ลูกนะครับผมทุกคนมาดูช้างแม่ลูก แม่จันทิพย์กับน้องเมย์นะครับผม ไปแล้วครับคุณพี่จันทิพย์ก็คุณแม่จันทิพย์ แต่งตัวเรียบร้อยนะฮะเตรียมตัวจะออกไปทำการแสดง อันนี้มีน้องๆนักเรียนมาเยี่ยมอยู่หลายโรงอยู่ครับ ดูครับแต่งตัวมีหมวกด้วยนะมีหมวกมีผ้า โพกผมหรือเปล่าฮะ เป็นสาวกะเหรี่ยงนะครับ สาวกะเหรี่ยงคอยาวนี่ครับมากับคุณตาแหลมนะฮะ เป็นควานคู่ใจฮะเลี้ยงทั้งสองแม่ลูกนี้มาตั้งแต่ อ้อนแต่ออดเลยนะครับ ตั้งแต่แดงๆนู่นนะครับ เขารักกันมากนะฮะ รักคุณตาแหลมมากเลย เป็นช้างบ้านนะคุณแม่จันทิพย์เป็นช้างบ้าน เกิดอยู่ที่นี่นะครับ <coughs> หมุนลูกสาวโยกใหญ่เลยครับ เดี๋ยวจะไปทำการแสดงให้น้องๆนักเรียนได้ดู ความสามารถเยอะครับผม เตะบอลหมุนห่วง นั่งงวงก็ได้นะนั่งงวงก็ได้ ให้นวดก็ได้นะครับนวด นอนให้เขานวดก็ได้นะครับ ชูดบาสทำเป็นหลายอย่างเลยฮะ แต่งตัวสวยงามเลยวันนี้ มาเล็มหญ้าก่อนฮะเล็มหญ้าเอากำลังก่อน เติมพลังก่อนเติมพลัง ตอนนี้กำลังตั้งท้องฮะตั้งท้องนอน ได้กี่เดือนแล้วตา
ได้ปีกว่าแล้ว
ตั้งท้องได้ปีกว่าแล้วทุกคน ก็ช้างก็จะใช้ เวลาตั้งท้องประมาณ2 ปีนะฮะ ทางเชือกก็20 เดือน24 เดือนก็มี อันนี้ก็ ถ้าท้องนี่ก็ลูก3แล้วฮะ เป็นคุณแม่ของน้องจอยได้นะครับถ้าใครได้ รับชมน้องจอยนะฮะตาม YouTube นะฮะก็มีฮะ น้องจอย ติดตามรับชมได้นะครับ คลอดลูกมาน่าจะ มีลูกสาวเชือกหนึ่งลูกชายเชือกหนึ่ง ลูกสาวก็น้องเมย์น้องเมย์ ลูกชายคนเล็กก็น้องจอยนะครับ ไปแล้วฮะ คุณตาเรียกแล้ว คุณตาเรียกแล้ว ก็จะรู้เลย ไปครับไปแล้วฮะ แต่งตัวซะสวยเลยครับ ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นะฮะ โอ้นะครับไปทำการแสดงอยู่โน่นเดินไปอีกหน่อยหนึ่ง มีน้องๆนักเรียนหลายโรงนะฮะมาเยี่ยม ทุกวันเลยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปดูลูกสาวครับไปดูลูกสาว น้องเมย์ฮะน้องเมย์ น้องเมย์ขาแดน พี่ควานกำลังไปอาบน้ำกินข้าวเดี๋ยวมา ปล่อยให้น้องเมย์แดนอยู่คนนี้ มีเสียงเพลงในอารมณ์นะฮะขณะไม่ได้เปิดเพลงก็แดนอยู่อย่างนี้แหละครับ มีความมันในอารมณ์คนนี้ชอบเสียงเพลง น้องจอยก็เหมือนกันฮะน้องจอย สายโยกสายโยก เดี๋ยวพี่ควานก็มานะครับ อาบน้ำเรียบร้อยเตรียมตัวแสดงเหมือนกันฮะตามคุณแม่ไป นี่ครับน้องเมย์ฮะน้องเมย์ก็ น่าจะ10 กว่าขวบแล้วนะน้องเมย์เนี่ย น้องเมย์จะมีเป็นช้างเพศเมียนะฮะไม่มีงาครับ แต่ว่าจะมีขาวๆที่ปากของเขานั่นก็คือขนายนะเขาไม่เรียกงานะครับ เขาเรียกว่าขนายจะสั้นอยู่แค่นั้นนะฮะ แต่ถ้าเป็นงานี่มันจะมีเฉพาะช้างเพศผู้นะ จะยาวออกมาได้เรื่อยๆส่วนขนายจะไม่ยาวนะฮะจะสั้นอยู่แค่นั้นแหละครับ ก็หน้าที่ของขนายของงานี่ก็ใช้ไว้แทงเปลือกไม้ฮะ แทงเปลือกไม้กินนะคาบกิ่งไม้อะไรเงี้ย แล้วก็ไว้ ป้องกันตัวด้วย ไปถูแล้วคัน เขามีเหาเหมือนกันนะฮะมีเหาเหมือนสุนัขนี่ครับ ตามตัวครับตามใบหูพวกนี้ฮะ ตามซอกคอจะมีเหาตัวแดงๆครับ เห็นเขาถูตามต้นไม้ตามอะไรนี่ก็คันนะฮะ คันเพราะว่าเหาเยอะ มันกัดบ่อยๆกัดมันก็คันก็ถูจนบางทีเป็นแผลก็มีฮะ ก็ต้องคอยดูคอยรักษาก็ ขอยากับคุณหมอมาทาฮะ จะมีคุณหมอเข้ามาทุกเดือนครับคุณหมอ น้องเมย์สายโยกครับสายโยก บางเชือกนี่เหาไปรวมกันที่หางอะไรเงี้ย เขาก็หางตีต้นไม้ตีเสาตีอะไรมันก็หางหลุดหางขาด ตัวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ฮะน้องเมย์ โอ้โหมีขนายสวยมากเลย เหมือนเขี้ยวแดร็กคูล่าเลยนะ สวยงามมากเลยน้องเมย์ดูอ้วนสมบูรณ์ฮะ อ้วนท้วนเลยทีเดียวนะ ส่วนทางนู้นก็ยังมีช้างอีก2เชือก3เชือกนะเป็นช้างชรานะครับอยู่ทางนู้นนะครับ มาแล้วครับพี่ควานเข้ามาแล้ว เห็นแล้วเห็นไหมเดี๋ยวก็จะเห็นพี่ควานนะ มองเห็นแล้วพี่ควานเขาอยู่โน่นมาแล้ว พี่ควานเข้ามาครับโน่นมาแล้วมาแล้ว ควานเขียว พอเห็นพี่ควานมาปุ๊บก็ จะหยุดโยกไม่ค่อยโยกแล้ว ไม่ค่อยโยกแล้ว <laughs> พี่ควานมากินข้าวเรียบร้อย เห็นพี่ควานมาก็จะไม่ค่อยโยกนะทุกคน อยากจะไปหาที่ทำงานนะอยากจะไปหาน้องๆนักเรียน ล้างทำความสะอาดอีกนิดหน่อย อากาศร้อนอากาศร้อน เดี๋ยวเขาจะมีเครื่องแต่งตัวเหมือนกันครับทุกคน แต่งตัวให้สวยงาม อาบน้ำให้เย็นชื่นใจนะฮะ เพราะช้างเขาไม่ค่อยชอบอากาศร้อนเท่าไหร่ฮะ เขาจะหงุดหงิดเขาร้อนๆช้างนี่ร้อน ก็จะเล่นน้ำเล่นโคลนฮะ คล้ายวัวคล้ายควายครับควายก็ลงไปแช่น้ำเล่นโคลน ช้างนี่ก็เล่นโคลนเอาโคลนมาทาตามตัวฮะ ป้องกันแมลง แมลงที่ชอบมาดูดเลือดเขานะ เอาโคลนโปะไว้เลย อาบน้ำให้เรียบร้อย กินน้ำไหมกินน้ำอากาศเย็นๆนี้คงไม่กินน้ำแล้วครับ อยากจะไปลานแสดงอยากจะไปหาแม่หรือว่า อยากจะไปหาเพื่อนๆนะเพื่อนๆรออยู่ลานแสดงแล้ว เพื่อนรออยู่ลานแสดงเยอะเลยคุณแม่ด้วย เดี๋ยวพี่ควานจะแต่งตัวให้ แต่งตัวก่อนน้องเมย์แต่งตัวก่อน แต่งตัวครับเป็นสาวกะเหรี่ยงอีกแล้ว แต่งตัวให้สวยๆนะไปรับรางวัลกับนักท่องเที่ยว สวยมากเลยดอกไม้สวยๆเลยครับ อยากจะไปที่ทำงานนะอยากจะไปลานแสดงนะน้องเมย์ แต่งตัวให้เสร็จก่อนนะแต่งตัวให้เสร็จก่อน ใส่หมวกด้วยทุกคนใส่หมวกด้วย ว้าวเครื่องแต่งตัวเยอะ แต่งตัวเยอะเลยมีหมวก
คุณครูผู้เป็นตัวแทนเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเลยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็ว คุณครูผู้เป็นตัวแทน
แล้วแต่งตัวครับเตรียมไปแล้วแก้โซ่แล้ว
ยื่นหนังสือ หรือแจ้งจำนวน
เอ้าไปแล้วครับไปแล้วครับน้องเมย์ไปแล้ว
เจ้าหน้าที่เลยนะครับ
น้องเมย์ไปแล้วครับไปลานแสดง
ต้องขออภัยในความไม่
โอ้ถูก่อนถูก่อนคันคัน คันคันคันถือตะขอให้ พี่ควานด้วย คันมากคันมาก
คุณครูหรือ
ไปแล้วครับทุกคน
หน่วยงานเข้าไป
ไปแสดงแล้วน้องเมย์ก็แสดงได้หลายรายการนะทุกคน
เจ้าหน้าที่ณจุดจำหน่ายตั๋ว
เป็น10รายการนะครับการแสดงก็1ชั่วโมงด้วยกันนะฮะ
แจ้งจำนวนผู้เข้า
ก็ ถ้ามีเวลาก็มาดู น้องๆดูน้องเมย์แสดงได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝนตก